สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่ขอมา คุณแม่เป็น เอ่อ ขอทำรายการใหม่เลยละกันเนาะ คุณแม่ชวนชิมนะคะ โอเค วันนี้คุณแม่อยู่กับขนมปัง แล้วก็อะไรเอ่ยเนี่ย อันเนี้ย เอ่อ สังขยานะคะ สังขยาใบเตยเนาะ โอเค ความอร่อยจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะคะ โอ้ ขนมปังอันใหญ่เลยเนาะ ให้มาเยอะมากเลยนะคะ น่าจะประมาณราวๆ น่าจะประมาณชุดละสามสิบหรือเปล่า สามสิบสี่สิบนะประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ คุณพ่อของคุณแม่เนี่ยไปซื้อมานะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ไปชิมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค อืม ขอจุกๆเลยได้ไหม โอ้ย น่ากินจังเลย โอ้ย น้ำลายแตกแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่ขอชิมก่อนนะคะ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆเลยอ่ะ เนาะ อืม ชุบแบบฉ่ำๆเลยนะคะ อืม เขาใส่นมสดด้วยนะคะเด็กๆ แม่แนะนำว่าไม่ให้ดูตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าแม่จะลงตอนกลางคืน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวชิมต่อเลยดีกว่านะคะ อืม แซ่บ อร่อยมากเลยเนาะ มาเด้อ มาเด้อสู มาเด้อ อืม อืม อร่อยมาก แม่ขอโทษนะคะ แม่ มือใหม่จริงๆเลยนะคะเนี่ย ในการทำช่องคุณแม่ชวนชิมนะคะ โอ้ย ฉ่ำๆเลยค่ะ อืม คุณแม่จะบอกว่า ขนมปังเนี่ยคือชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะคะ ดูสิ ขนมปังชิ้นเบ้อเริ่มเลยเนาะ ก็หั่นมาใหญ่เลยนะคะ ก่อนที่เขาจะมาขายเนี่ย เขาก็จะแบบเอาไปนึ่งกับน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เอามาเสิร์ฟให้เราหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็เข้าปากคุณแม่เลยนะคะ อืม อร่อยจริงๆเลย ฉ่ำมากทุกคนดูสิ อย่าลืมไปหากินกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะบอกพิกัดก่อนเนาะ ร้านนี้น่าจะอยู่ตรงเออ ตรงเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ใกล้ๆกับ สถานีขนส่งบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ อืม จะหมดแล้ว คุณแม่กินจะหมดแล้วนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะเด็กๆเนาะ ฝากกดไลค์กด subscribe คุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่มีอะไร น่ากินอีก เดี๋ยวคุณแม่จะเอามารีวิวอีกนะคะ และเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ คำสุดท้ายมา อืม โอ้ย ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย